นี่ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับ Suzuki Jimny Sierra เล็กมาก อืม แบบ คลาสสิกอะ สวยมาก สวยมาก นี่ เป็นแบบสามประตูนะครับ โห ข้างหลังนี่เปิดมา คือแทบวางของอะไรไม่ได้เลยเนาะ แต่มันได้ความน่ารัก ความ หายาก หลังคาเป็น gloss black สีดำ เท่ ไปกันดีกว่า
Just ahead, turn right.
มันแบบกระทัดรัดมากเลย มันน่ารักมาก มา เรา
At this traffic light, turn right.
อ้าว ต้องเลี้ยวอันนี้เหรอ
In about three kilometers, make a slight right turn.
โอเค ทางนี้ก็ได้เนาะ โห อัตราเร่ง ผมว่ามันก็อืดแหละ เนาะ แต่ว่าก็ตามไซส์รถนะครับ ก็ไม่ต้องขับอะไรเร็วมาก นี่ ตอนนี้อยู่กับ Suzuki Jimny ที่รอคอยมานาน เพราะเมืองไทยหาขับไม่ได้ถ้าไม่ได้จองให้ทัน แล้วก็ซื้อให้ทันด้วย เนาะ แต่ว่าค่าตัวที่เมืองไทยมันค่อนข้างแพงอ่ะ
In about three hundred meters, left turn only lane ahead.
มัน
Drive carefully.
โอเค เมืองไทยมันประมาณ หนึ่งจุดเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดหก ล้านปะ แพงมาก แล้วก็ถ้าซื้อกับ Suzuki Thailand ก็ต้องจองให้ทัน แต่ถ้าจองไม่ทันก็มีทางเลือกอีกก็คือซื้อกับผู้นำเข้าอิสระทั้งหลายนะครับ แต่ว่าก็ราคาไม่ต่างกันเนาะ ประมาณนั้น เดี๋ยวนี้เราจะมาดูซิว่าเราขับขี่กันใน Tokyo นะ อาจจะไปแค่คามาคุระจะเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวจะรีวิวรถทั้งคันให้ชมกันครับ นี่ Navigation บอกไปเบอร์ สิบห้า
Make a slight right turn.
นี่ก็เบอร์ สิบห้า โอเค ไม่หลงละ วันนี้เราต้องใช้ แมปของรถนะครับ
In about one point four kilometers, the entrance ramp is on the right.
เพราะว่า ไม่มี ฟังก์ชัน Apple CarPlay ใช้ไม่ได้ แต่แมปของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าแม่นยำเนาะ เราคาดว่าน่าจะไปถึงโรงแรม เก้าโมงครึ่ง โอ้โห เลทกว่าที่คิด เมื่อกี้เลี้ยวผิด ไม่ใช่เลี้ยวผิดสิ จริงๆมันต้องเลี้ยวแต่ไม่ได้เลี้ยว เป็นเรื่องปกติอีกแล้วของการขับรถในญี่ปุ่นเนาะ ขอไปอยู่หลังรถเล็กดีกว่า หลังรถใหญ่มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย มันกระชับและคล่องตัวจริงๆคร่าวๆเลยนะครับ ระบบการขับขี่เนี่ย ก็คือ เอ่อ ไม่ได้มีระบบพวกเบรกไฟฟ้า ออโต้โฮอะไรเลยนะครับ เกียร์ โฟร์ wheel มีปรับอุ่นร้อน โอเค พวงมาลัยร้อนมาก ไม่มีอะไรเลย ปรับเครื่องเสียงตรงนี้นะ เนาะ แล้วก็ดู info ตรงไหน info ตรงนี้ หน้าปัด เต็มถังขับได้ สี่ร้อยกว่าโล โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็ฝั่งนี้เป็น Cruise Control น่าจะไม่ Adaptive
In about seven hundred meters, the entrance ramp is on the right.
ใบปัดน้ำฝน อัตโนมือไม่มีฟังก์ชันออโต้นะครับ ไฟมีออโต้ให้ มีระบบเปิดไฟหน้าออโต้ให้ แล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าด้วย
In about three hundred meters, the entrance ramp is on the right,
เรือนไมล์ เป็นเข็ม ปกติ เลยอนาล็อกเลย กราฟิกอะไรก็
and then,
ไม่มีอะไรนะครับ
in one hundred meters, there is the toll booth.
หน้าปัด มีแค่ดูน้ำมันที่เหลือ
Just ahead, the entrance ramp is on the right,
ความเร็วเฉลี่ย
and then,
ชั่วโมงที่ ขับ
in one hundred meters, there is the toll booth.
โอเค ต้องขึ้นโทรแล้ว แล้วก็เรทน้ำมันนะที่ตอนเราขับอยู่ แล้วก็เอเวอเรจของน้ำมัน
There is the toll booth.
โอ เค
Your toll is one thousand nine hundred fifty yen.
ขึ้นทางด่วนแล้ว ใช้ อี ที ซี card นี่ เราเสียบนี่เลย ผ่านได้สบายๆ เขาบอกว่าตอนผ่านให้ขับประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ
In about eight kilometers, turn right.
กระจกมองหลัง ไม่ใช่ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ อัตโนมือเช่นกัน เสียงไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันดังจริง ตรงนี้ ก็ว่ามันเมื่อกี้มันดำๆหน้าปัด โชว์ จำกัดความเร็วว่าตรงนี้ขับได้ไม่เกิน หกสิบ เราขอทางออก เกียร์ไม่แน่ใจว่ากี่ speed เนาะแต่ว่าตอนนี้ ขับที่ความเร็ว แปดสิบ รอบเครื่องจะเกือบ สองพันห้าร้อย แล้ว ผมว่า ไม่น่าจะประหยัดน้ำมันเท่าไหร่ มี overdrive มาให้ด้วย มีปุ่ม overdrive แบบ ดิบๆเดิมๆแบบรถปกติทั่วไปเลย ตอนนี้ขับรู้สึกว่า ทัศนวิสัยเนี่ย ดีนะ เป็นรถเล็กที่คือกระจกมันมันดูเล็กแหละ แต่ว่า มันก็เห็นชัดอะเพราะรถมันอาจจะสูงด้วยแหละ เนาะแล้วกระจกข้างก็ใหญ่ กระจกมองข้างก็ใหญ่
Merging traffic ahead from the right.
อืม เนี่ยแต่ว่า
Drive carefully.
ตอนนี้ขับแค่ เก้าสิบ นะยังรู้สึกว่า เออรถมันไม่ค่อยไป <laughs> แต่ก็ดีนะไม่ต้องขับเร็ว ในตอนนี้ เก้าสิบ กว่ารอบเครื่องจะ สามพัน แล้วอะ ให้มันสูงจังวะ โอ้จริงแทบไม่ต้องรีวิวอะไรมากเลยข้างในรถเพราะมัน ไม่มีอะไรเลย กระจกไม่มีไฟเนาะกระจกสองหน้า เน้นขับเท่ๆ เก๋ๆ รถมันเก๋จริง คือแบบ มันสวยอะ่ะ อืม ทรงมันแบบคลาสสิกมาก รถ โฟร์ wheel ที่แบบ ดู modern modern แต่ว่าแบบ ยังมีความแบบดูแบบ ทรงแบบ โฟร์ wheel ยุคเก่าอะ แบบแคริบเบียนอะไรเงี้ย มีแอร์แบ็กด้วย อันนี้มีแอร์แบ็กหน้าสองลูก แต่สีมันสวยนะสีเนื้อ ตอนแรกยังคุยกับลูกอยู่เลยว่า วันนี้เราจะได้สีอะไร กะว่าอยากได้เทานม ลูกบอกจะได้สีเขียวแปรด เหมือนโทมิก้าเลย ตรงนี้มี กล้องนะ มีระบบ เอ ดี เอ เอส รักษาให้รถให้อยู่ในเลนเนาะ แล้วก็ป้องกันการชนด้านหน้า ช่วยเบรกอัตโนมัติ ปิด idling stop ก่อน โอเค แล้วก็มีฉีดล้างกระจก ไม่ใช่กระจกสิ ฉีดล้างไฟหน้านะครับ หมดแล้วอ่ะ ปุ่มตรงนี้ไม่มีแล้ว ตรงกลางก็สวิตช์ปรับโหมดแอร์ โอ้ เดี๋ยวให้ดูอีกทีแล้วกัน หมดแล้วครับ ปุ่มไม่มีให้กดแล้ว จบการรีวิวภายใน เบาะเป็นแมนนวลหมดเลย โอ้ ออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ มันเตือน การขับขี่ในญี่ปุ่นก็ มันก็จะมีเหมือนเขาก็ต้องมีแบบโชว์สัญลักษณ์แบบแสดงความมีน้ำใจเนาะ เวลาแบบเปิดไฟขอออกเงี้ย แล้วถ้าเกิดคันข้างๆอยู่ๆเขาลดความเร็วให้เราเข้าอะไรเงี้ย พอเราเข้าเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเปิดไฟ ฉุกเฉิน
Just ahead, the exit ramp is on the left,
เป็นการ ขอบคุณเขาให้มันดังสัก
and then, in one hundred fifty meters, turn right.
สองถึงสามครั้ง ก็เป็นการเหมือนแสดงความขอบคุณรถที่เขาให้เราเข้าไป
And then, turn left, and then,
โอ้โห
in two hundred fifty meters, turn left.
โคตรงงอะตรงเนี้ย ถ้าบอกให้ไปขวาเมื่อกี้ว่ามีกลับรถ
At this traffic light,
อีก โอเคดีนะมั่วมาถูก
turn left.
โอเค ออกทางด่วนแล้ว อี ดี ซี ก็ detect เลยนะ ระหว่างรถติดก็จะมาดูอีกทีหนึ่งนี่ ตรงนี้ที่บอกว่าเป็น ที่ควบคุมแอร์เนาะ ก็ไม่มีอะไรเลย manual ล้วนๆนะครับ แรงดันลม อุณหภูมิแอร์ก็จะโชว์ที่ตรงนี้ ต้องการให้เย็น เพราะตอนนี้มันเป็นฮีเตอร์นะ เป็นเย็นก็ต้องเลือกไปที่ low เย็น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 เจี๊ยบเลย ยี่สิบแล้วกัน แล้วก็ปรับอากาศภายนอกเข้ามา ปิดแอร์ ปิดทั้งหมด โหมด โหมดเป่าหน้า เป่าเท้า หมดแล้ว อันนี้กระจก กระจกคนขับออโต้ ตรงนี้ Hill Descent Hill Descent Control นะ ลงเขาทางลงทางลาดชัน ปิด Traction Control กระจกคนนั่ง แล้วก็ Outlet สิบสองโวลต์ เบรกมือเป็นแบบดึงนะเอ๊ะ ตอนแรกมีเห็นมี ยู เอส บี เสียบปุ๊บ ไม่มี Apple CarPlay เนาะ ใช้บอได แล้วก็แมนนวลเกะเล็กมาก ตรงนี้วางของได้ มีที่จับมือเนาะ เอ้ย เป็นที่แบบจับเวลาแบบ ออฟโรดอะไรอย่างงี้ Airbag อืม มีแค่สองลูกหน้า แล้ว อ๋อ มี Airbag ข้างด้วย ตรงนี้มี น่าจะรอบคันแล้วนะครับ แล้วก็ตรงเบาะก็มี Airbag ป้ายผมมีระบบเตือนว่ารถคันหน้าไปแล้วด้วย มันก็ร้องเตือนเลยเมื่อกี้
At this traffic light, make a slight left turn.
อื ม ตรงนี้มันก็เตือนด้วย พอมันไฟเหลืองแล้วอ่ะ มันก็บอกว่าอย่าไป เออ ดีว่ะ ระบบบ้านเขามันมีแบบจับ ตรวจจับไอ้นี้ได้หมดเลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกสัญญาณจราจรได้ด้วยอ่ะ สัญญาณไฟ โอเค เราจะมาจอดตรงนี้แหละ สิบห้านาที สามร้อยเยนอ๋อ มันต้องเข้าทางโน้นมาในเรื่องของการขับขี่ก็เท่าที่ขับมาหนึ่งวันเต็มๆนะครับ ประมาณสองร้อยกิโลเนี่ย ผมว่าทัศนวิสัยอะไรโอเคหมด แต่ว่าช่วงล่างผมว่ามันก็มีความกระด้างดิบๆอยู่ แต่ไม่แน่ใจเป็นเพราะว่ายางแบบยาง winter tire หรือเปล่านะ แต่ก็มันก็ไม่ได้แบบนิ่มอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็เด้งๆอยู่ คนนั่งเบาะหลังก็ก็บ่นอยู่ว่า คือพอขับสักแปดสิบเข้าโค้งเนี่ยก็มีอาการรู้สึกแบบมึนหัวนิดหน่อย ไม่ค่อยสบายมากเท่าไหร่นะ อันนี้ก็อาจจะเป็นที่สไตล์รถแหละนะครับ ซึ่งเอ่อถ้าถ้าให้สรุปเลยนะครับว่าการมาเช่ารถเนี่ย ถ้าจริงๆขับนั่งสองคนน่ะ ผมว่าจิมนี่โอเค เพราะว่าพับเบาะหลังเนี่ยแล้วก็วางของลงไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมากันสี่เนี่ย ต้องไม่มีสัมภาระนะครับ
Merging traffic ahead from the right.
มันก็ ไม่ตอบโจทย์แล้ว อันนี้ก็ไว้
Drive carefully.
ขับแบบเท่ๆ ชิลๆ อะไรอย่างเงี้ย ขับเล่นในเมืองหรือขับไปนอกเมืองได้อะไรเงี้ย อย่างวันนี้ผมขับไปคามาคุระมาผมว่า ก็มีความรู้สึกว่าเหนื่อยไปหน่อย เท่าที่ผมจับการขับขี่เนี่ย อ่า เกียร์เนี่ย คือพอเกียร์สูงสุดแล้วอ่ะ มันความเร็วหนึ่งร้อยเนี่ย รอบอยู่ที่ สามพัน มันว่าขับแล้วรู้สึกก็มีความเหนื่อยล้านิดหน่อย มันจะอืดๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันไม่เหมือนรถแบบเกียร์แบบเยอะๆแบบแปดเกียร์อะไรอย่างเงี้ยหกเกียร์แปดเกียร์ รอบมันจะต่ำหน่อยแล้วความรู้สึกเวลาขับมันจะขับง่ายขับสบายกว่าเนาะ อันนี้ก็เอาไว้ขับเท่ๆมากกว่า ถ้าจะเน้นมาเช่าขับวันเดียวหรืออะไรเงี้ย หรือแค่คนสองคนผมว่าโอเค ถ้ามาเป็นครอบครัวไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะ แต่ยอมรับว่ารถมันเท่ มันถ่ายรูปสวย เนาะตอนนี้ผมไปตรงเกาะแมว เอนโดชิมาน่ะตรงนั้นน่ะ ถ่ายรูปแบบวิวผมว่าเอ้ยมัน มันมันมันสวยเลยแหละ มันเก๋ๆดีเนาะวันนี้ก็ รีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะ มีรถอีกคันหนึ่งวันพรุ่งนี้ผมยังอยู่ ที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็กลับแล้วนะครับ ยังเช่ารถอีกหนึ่งคันนะครับ มาดูว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ ยังไงฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ